หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง
คงคิดไปเองแหละ คงบังเอิญนะ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงนะ อาจารย์อูเกเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง
อืม เออพี่ยิงปะ
ไม่ได้ยิงใครยิง
โอ้ยมีคนมาพี่
อ้าวเชี่ยแล้ว ตรงไหนน่ะ
ผมไม่รู้ ตอนนี้
มันเจอเองยัง
เดี๋ยวนั้นผม ไม่แน่ใจอะแต่ผมอยู่ในไอ้ในบังเกอร์วอล
ดูไว้ดูไว้ พี่กำลังจะออกไป พยายามดูให้รู้ว่ามันมากี่คน รีบวิ่งออก
โอเค มันอยู่บังเกอร์วอลอีกอันหนึ่งของผม อันที่มันเป็นแบบอันเล็กๆอะพี่ อยู่ติดกันสามอัน
ด้านบนหรือล่างล่าง
เออ มองไม่ชัดอะแต่ผมเห็นลำแสงปืนมัน
พี่กำลังออกไป อยู่ตรงกลางปะ
ใช่พี่ไอ้ที่มันเป็นวอลสามอันอะอันเล็กๆอะ
พี่วิ่งออกฝั่งข้างหน้าแล้วกัน มันเห็นตัวมันไหม
ผมไม่เห็นแต่ผมเห็นลำแสงปืน มันใช้อะ taser
มันยิงอยู่ปะ
มันเงียบไปแล้วพี่ ผมเห็นมันยิง zombie อะ
โอเค
คนเหรอ
เอ็งมีปืนไหม
คน ผมโอ้ยปืนพก นะตายไปผมก็ไม่เสียใจของมันก็ไม่ได้แบบผมของผมไม่ได้ดี
เว็บเจอคนเหรอ
เออคนเลยยิงปืนเลย
ที่ไหนที่ไหน
พี่เจอมาละพี่เจอมาละ
แอร์ฟิลด์อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไม่ ตายแล้วจิมมี่
หึชื่ออะไรนะ
จิมมี่ตายแล้ว
รีพีระเบิดชอบเกิดตรงเกาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้ที่ drop ของพวก ของ ย้อนยุคอ่ะ
อ๋อโอ
อ๋อบังเกอร์
โอ้เหรอ
เคโอเคโอเค
วอล
เอ้ยเอ้ยมีเสื้อส้มวิ่งวิ่งไป airfield
เกิดตรงไหนดีวะเนี่ย
มันไง
มัน
ใช่ไงใช่ไง
เจอ
มันต้องมาคู่ศพแน่เลย
โอเอสวอลไปเล่นดีกว่า
ใช้อะไรยิงพี่มันใช้อะไรยิง
รู้อะไรอยู่แต่นัดเดียวเข้าหัวพี่เขาเลือดพี่น้อยด้วยแหละ
พี่คิดว่าที่มันมาเติมเร็วอย่างนี้คิดว่ามันอยู่ที่บ้านหรือมันเกิด sector พี่
อยู่ที่บ้าน
Sector บ้าน
มันก็วิ่งลงไปแป๊บเดียวอะดูบ้านมันดิ
โอ้ยแล้ว frame rate อะไรวะมัน
โอเคมีตัวอยู่ข้างใน
search ของเหรอ
แต่ยิงหน้าบ้านได้ใช่ปะเซิร์ฟเนี้ย
เฮ้ยมีคนตรงกู แล้วกูสึกกระเพกอีก
กูกำลังไปช่วยรอแป๊บนึง
ต้น ชุดส้มเหรอใครชุดส้มวะ
ชุดส้มชุดส้มมันชุดส้ม ตรง
มันจุดส้ม
หลังคอนเทนเนอร์
ไอ้ต้นไม่ใช่จุดส้ม
ตายเดี๋ยวคิว มันเห็นพี่ละ
โอเค
ชิบหายละ
พี่น็อตไปไหมพี่
พี่โอมอยู่ไหนอะ
ครับครับลุง
พี่อยู่ข้างโกดัง ดูสามเหลี่ยมพี่
ก่อนที่มัน
มึง
วาร์ปย้าย
จะไอ้นี่
มาทำอะไรอะบิ๊กเว็บ
กองก่อน
ฮะ
ไอเว็บมันไปทำอะไรวะ
ที่ไหน
ผีก็คอเอาจังเลยเฮียเก่งจังเลยคอเอาเนี่ย
ไม่กูมาฟาร์มไอ้เมืองไอ้นั่นอะด้านล่าง airfield อะ เออแล้วกูเห็นไอ้เสื้อส้มวิ่งไป แต่ปืนพกกูยิงไม่
เนี่ยมันอยู่กับกูเนี่ย มีตัวส้มๆอยู่กับกูอะ
ชุดส้มตายแล้ว
มันน่าจะมาพูด
ตัวหนึ่งตรงที่มันนอนอะ AK อะ
หลังคอนเทนเนอร์อะพี่
ใช่
ใช่ไหม
หลังโกดังใหญ่เลยตรงที่พี่น็อตตายเปล่าไม่รู้พี่น็อตตายข้างๆใช่ไหม
โอเค
ใช่พี่ตายข้าง
ใช่แสดงว่าใช่ตัวเดียวกัน
ต้นตอนนี้ยังอยู่ในโกดังปะเนี่ย
อยู่ห้างโกดัง
เมื่อกี้ต้นกูยิงอยู่ใช่ปะแล้วกระสุนแม่งขัดตอนแบบแม่งจะตายแล้วอะขัดตอนแม่งจะตายนะเว้ย
อ๋อเกาะกลางที่ผีระเบิดมันชอบแบบพุ่มโอเคโอเคโอเค
ๆเออนั่นแหละ
ดีนะผมไม่วิ่งไปเฮ้ยผมเห็นเสื้อส้มว่ะเสื้อส้มมันจะคอเอาผม
มันจะส้มๆอะไรนักหนาวะ
ก็ไอ้นี่ไม่เป็นไง
ยอมรับความแพ้ไม่ได้
เราบอกว่าเราก็เอากินสูตรดำคืนด้วยพี่
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านครึ่งวงกลม
โอเคมันฟาร์มอยู่แน่เลยว่ะมันเอาลูกซองมายิงผมอะไอ้ลูกซองเงิน18997อะ
มันหาพี่อยู่มันหาพี่อยู่
เชื่อไม่อยากเสียของเลยอะ แต่อะไรบุ้มรถได้แม่งได้แล้วเสียทั้งทีแม่งอะ
ก็กูว่าบึ้มรถอะคุ้มแล้วแม่งมาฟาร์ม airfield เหมือนมาเสียเวลา
อืม
ไปพี่น็อตพี่ เดี๋ยวผมปิดเอง
ผีมันคอเอาเก่งใช่ไหม ตายดาริน ย้ายจุดละ
บาเลตเหรอ
ใช่พี่เอาบาเลตยิง มันกำลังหาของอยู่
ผมเป็นตัวผู้หญิงนมใหญ่ๆนะตอนนี้โป๊อยู่
ไม่รู้ว่ามันก็ตัวผู้หญิงเหมือนกันนมใหญ่เหมือนกัน
อืม
<laughs> มันคือเรือ
ผมโป๊เลยนะโป๊เลยนะ
แต่มันใส่เสื้อส้ม
โบแบบไม่ใส่ยกทรงใช่ไหม
เดี๋ยวกูจะไปกู้ศพตัวเอง
ไม่มึงตายอีกแล้วเหรอต้น
ใครอยู่ข้างข้างเมื่อกี้
ไม่ไม่
คิวคิว
กูเฮ้ยใคร ตาย
double kill ตายสอง จิมมี่คิวคิว
สวยสวยสวย
double kill